สวัสดีครับ วันนี้วันที่สิบหก กันยายน ช่วงเวลาเที่ยงแล้วแหละ มาเดินมาดูนา โอ้ ท่วมหมด ยังท่วมอยู่ ท่วมเยอะมากเลย วันนี้ออกจากบ้านมารถมอเตอร์ไซค์ จะไปส่งเมียก็ เบรกหัก เอารถกระบะมา ถึงบ้านโคกสนวน น้ำมันหมด ไปส่งเมียถึงโรงเรียน เมียบอกว่าลื่นล้ม กลับมาถึงทางแล้ว ใครจะไปมองเห็น ถอยหลังกลับแล้วก็ไม่เห็นเลยไม่ได้มอง เออ วันนี้วันอะไรก็ไม่รู้ มีแต่ปัญหาเลย โอ้ วันที่สิบหกนี่แหละ วันปัญหา โอ้ หน่อไม้ขึ้น ไม่ได้มาดูหน่อขึ้นเลย เป็นห่วงนาข้าวครับ ไม่รู้อยู่ยังไง มาให้กำลังใจต้นข้าว หวังว่ามันคงจะรอด ดูแลตั้งตั้งแต่เกิดมา ตั้งแต่หวาน โอ้ ก็เลยมาให้กำลังใจ ท่วมหมดนะครับ ไม่รู้อะไรลอยไปมั่งแล้ว แต่รถไถเครื่องยนต์ไม่ท่วมหรอก เดินมาดูนี่แหละครับ มาประจำอยู่แล้ว ตรงไหนมันสูงมันต่ำเราก็รู้นะ ก็ให้ระวังกัน นี่น้ำไหลแรงมากเลย อันนี้ตรงที่สูบรถไถ สูบน้ำ ตรงนี้นาสวยๆนะครับ ท่วมหมดเลยอ่ะ มันจะนาข้าวสวยๆเลยนะ กำลังกำลังงามอ่ะ แต่ก็ท่วมหมด แต่ปลาไม่ค่อยเห็นละ ตอนน้ำขึ้นใหม่ๆปลาเยอะอยู่ อืม ต้องมาถมดินสูงเท่า คันคลองคันห้วยนี่แหละ มันถึงจะไม่ท่วม คันคลองรอบนา นาแถวนี้รอด ของนาตาแจ่มคนเดียว <laughs> พ่อตาแจ่มแกหวานนู่นตั้งแต่เมษานู่น เมษาท้ายเมษา ข้าวแกสูงแล้ว แกสูงแกก็รอดนะเห็นไหมแกมีคน ข้าวแกไม่ตาย แต่ของผมผมท่วมหมด นาตาแจ่ม รอดอยู่คนเดียว จะบอกว่านู่นแหละ ต้นห้วยน้ำยังไหลเยอะอยู่มาจาก ยางเตี้ยจรพัดยังไหลไม่เยอะ พายุก็จะเข้าอีก มันไม่มีคนผ่านนะถนนเนี่ยถ้ารถ ต่ำๆรถเก๋งผ่านไม่ได้หรอก ผ่านได้แต่รถกระบะยกสูง รถกระบะที่ กล้าเสี่ยงนะครับรถใหม่ๆเขาก็ไม่ลงมาหรอก ไม่ผ่านตรงนี้ก็นู่นละอ้อมไปไกลเลยนะคนจะไปกุดหวายนี่ ต้องใช้มอเตอร์ไซค์ ถ้าคันห้วยไม่ท่วมนะไม่มีน้ำไม่มีน้ำจะเข้านาเลย ถ้าคันห้วยมันสม่ำเสมอทุกที่นะแก้ปัญหาได้นะ น้ำจะไม่ท่วมของนาพี่น้อง ตำบลยางเลย อันนี้มัน คันห้วยมันไม่เท่ากัน เสียหายนะครับเสียหาย ข้าวเสียหายเยอะ โอ้เมื่อกี้ก็ลืมว่าจะไปเอาคุมาล้างรถ ล้างกระบะรถหน่อย มีแต่ทราย ไม่กล้าเดินเข้าไปในกระท่อม เก็บป้ายทะเบียนได้สี่วันแล้วไม่มีคนมาเอาสงสัยต้องส่งคืน แต่คนส่งแล้ว ส่งไปรษณีย์ไป แจ้งส่งคืนเลย นี่ป้ายทะเบียนชลบุรีกับป้ายทะเบียนร้อยเอ็ด ของไขเมาเดอร์ครับ เห็นไหม ชลบุรี แปดสี่หกเก้า กับหนึ่งสี่สองศูนย์ นาตาแจ่ม นาตะยงก็ท่วมมิดกำลังสวยเลยนากลุ่มนี้ ฝั่งนู้นไปก็คอสะพานลึกมาก เดี๋ยวก็ลุยลุยน้ำต่อครับ ขับรถลุยน้ำ เดี๋ยวลุยน้ำครับ ไว้กระจกกัน นี่เห็นไหมนาตะแจม วืบวืบ มันก็พอไปได้อยู่อันนี้น้ำเริ่มจะลดแล้วนะถ้าฝนไม่ตกมาอีกวันนี้นะ พรุ่งนี้วันที่สิบเจ็ดถ้าฝนไม่ตกมา น้ำก็จะลดแล้วแหละ ท่วมหมดนาข้าวสวยๆ อ่า ชอบผม นกไหมครับ นกมันเกาะอยู่บน เสา นกกินปลา ฮ่าฮ่า รถลุยน้ำครับ ตรงนี้ลึกมากเลย มาล้างรถ สูบน้ำ
ได้แล้วบ่
พอไปได้อยู่ พี่กิ่งครับพี่กิ่งกีนาแกท่วมหมดตรงนี้เหมือนกัน <laughs> กี่ไร่ครับนี่
สี่
สี่ไร่ครับไปหมดครับอะไรแต่ที่ยอดยังสูงอ่ะ
เหลือ
เออ
เหลือเหลือ
เหลืออยู่ เหลืออยู่สองไร่ครับครึ่งต่อครึ่ง <laughs> มันต่ำอยู่คอสะพานนู่นสะพานขาวนะ
บ่เดี๋ยวมาได้อยู่
รถเก๋งเมียผมไป
เช้า
สองวันแล้ว
ได้
ผ่านไปได้อยู่แต่กันกับบางคนบางอะไรมันหลุดกับมาใส่หมดแล้วตามหาเจอหมดแล้ว <laughs>
ถังนู้นลึกไหม
ฮะ
ถังนู้นลึกไหม
ไปได้ครับของผมไปได้ผ่านเขาออกสองรอบแล้ว
ก็ก็เบาๆเอา
คอสะพานนั่นแหละมันจะลึกแค่ครึ่งล้อแหละ ไปได้คอสะพานลงไปนู่น
ได้แต่ว่าฝั่ง
แต่ว่าไปได้
ฝั่งบ้านสว่างลึกมากเลย
เหรอ
เดี๋ยวจะลงไปเอาไม้ออก
ใส่อะไรใส่มองบ่
ไม้ไม้ เศษไม้นะมันมาทับเข้า
อ๋อ
ถ้ามันไม่เอา
ผมก็เดินไปนานู่นเมื่อกี้นะไม่มีอะไรทับหรอก
นี่นะครับ
กินเหล้ามาไหมเนี่ย เฮ้ย ช็อกตายในน้ำนี่แหละทีนี้
เออช่วยหน่อย
<laughs> ดีจะเดินการยางสนับสนุน อ่ะ
เอาเอาเดี๋ยวมันหลุดมากกว่านี้เอา
เออ อันนี้ชาวนาครับเขาไปเอาไม้ออกจาก ต้นข้าวครับ ไม้มันจะทับต้นข้าวตายเพิ่มไปอีกเท่าหนึ่งก็เลยว่าไปเอาออกเลย พวกยูคาครับมันไปทับมันไหลมา ไม้ยูคา หอย ระดับเครื่องก่อนเล่นๆแถวนี้ก่อน จะเอ๋ นี่นี่คือหาหอยอ่ะคนหาหอย หาขยองครับหาหอย ตอนเช้ากลางคืนหอยเต็มเลยครับถนนนี่มันเลื่อยมาโห กลางวันก็เยอะกลางคืนก็เยอะ แล้วไม่มาเก็บตอนเช้ากลางคืนน่ะ หอยนะ ตีห้านี่มา เดินเต็มถนนอยู่ เมื่อวานเยอะกว่านี้ เนี่ยมันเริ่มจะลดลงแล้วเนี่ย ไปเอาไม้ออกจากต้นข้าว นาทีรัตนะ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมแค่นี้ครับสวัสดีครับ